เขา มูฟ ออน ตัดจบตัดใจจากเราแล้วใช่หรือไม่ อัปเดตความรู้สึกของคนเก่านะคะ ที่เราอะเลิกลากันไป มาดูซิว่าหลังจากที่แยกย้ายกันไปละ ในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้เขา move on ตัดใจจากเราได้แล้ว พร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว หรือว่ายังมีความคิดถึงแล้วก็อะไรอาวรณ์ในตัวเรา ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น นึกถึงชื่อเขาคนนั้น และขอให้ไพ่ช่วยตอบที เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคนนะ เลือกรับแต่พลังงานดีๆนะ อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ โอเคค่ะ ขอเช็คซิว่าในสถานการณ์ตอนนี้เขา move on หรือยัง ขึ้นมาใบแรกราชาเหรียญบอกเลยว่าเขายังไม่ได้ move on เขายังไม่ได้ลืม ชัดเจนตั้งแต่ใบแรกนะ สิ่งที่หมอณชาเห็นก็คือพลังงานของไพ่เหรียญเนี่ยจะเป็นไพ่ธาตุดิน ความมั่นคง ความหนักแน่น เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เขาจะเปิดใจให้ใคร เขาก็เปิดใจช้า ไม่ได้เปิดใจยาก แค่เปิดใจช้า ต้องดูให้ดีให้ละเอียดถี่ถ้วน พอวันหนึ่งเขาจะต้องเลิกลา เขาก็จะต้องผ่านการคิดวิเคราะห์ด้วยเหตุผลมาก่อน แต่ทีนี้เมื่อเลิกลากันไปแล้วอ่ะ ด้วยพลังงานความมั่นคงของธาตุดินอ่ะ หมอณชาก็รู้สึกว่าตัวเขาอ่ะ ก็ยังมีความทรงจำดีๆที่เกี่ยวกับคุณนะคะ ไพ่เหรียญเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีค่า สิ่งที่ล้ำค่านะ และ energy ของภาพนี้นะชารู้สึกว่าสิ่งที่เขายังรู้สึกกับคุณนะ เขาก็ยังมองคุณในแง่ดี เขามองว่าคุณน่ะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยเป็น safe zone ของเขา เป็นคนที่เขาคุยด้วยแล้วเขารู้สึกสบายใจนะ เนี่ย energy แบบเหมือนเป็น safe zone เป็นที่ที่ปลอดภัย เป็นที่ที่อบอุ่นมั่นคง แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนมีวุฒิภาวะ เป็นคนที่มีความคิดดี มีเหตุผลนะคะ บางคนเขาอาจจะมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน ขยันหาเงิน ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะชาว่ายังมีการเข้ามาส่อง ยังมีการเข้ามาติดตามดูชีวิตของคุณ ยังสนใจคุณ ลึกๆก็มีความเสียดายอยู่นะ อยากที่จะเก็บคุณไว้เหมือนกัน ยังไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ ชัดเจนใบแรกยังไม่ได้ move on แล้วมาส่อง ไพ่สี่เหรียญเนี่ยมาตอกย้ำนะ ณชาเพิ่งจะบอกไปเองว่าเขาเสียดายคุณ อยากที่จะเก็บคุณไว้ มันมาตอกย้ำกันเข้าไปพอดีกับไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญเป็นไพ่ที่หวงแหน เป็นไพ่ที่รู้สึกเสียดาย เป็นไพ่ที่อยากจะกอดเก็บไว้ ไม่ได้อยากปล่อย แต่บอกก่อนนะคะ สี่เหรียญเนี่ย บางทีคุณกับเขาอะในสถานการณ์ตอนนี้ที่เลิกกันไป เขาอาจจะมีคนอื่นแล้วก็ได้ ถ้าเขามีคนอื่นอะถึงแม้ว่าเขาจะมีใครอยู่ เขาก็ยังเสียดายคุณ ยังอยากที่จะเก็บคุณไว้ ไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไปนะ หรือถ้าเขายังไม่ได้มีใคร มันก็เป็น energy ของคนที่แบบยังรู้สึกเสียดายอะต่อให้เขาจะไม่ได้กลับมาคบคุณเป็นแฟน แต่ก็ยังอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตอะเออ บางคนก็เก็บไว้เป็นตัวเลือก เป็นทางเลือก เป็นแบบอะไรที่เปรียบเทียบไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ภายนอกเขาดูเหมือนไม่เป็นอะไรเนี่ย เหมือนนิ่งมาก เหมือนแบบฉันโอเคทุกอย่างเลย ฉันสบายใจดี แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่เต็มไปด้วยสีหน้าของความกังวล นะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าในการที่เขาตัดสินใจเนี่ยอย่างแน่วแน่ในการที่ตัดจบกับคุณเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ เขาก็ดูเด็ดเดี่ยว ดูเด็ดขาดนี่ ดูไม่ได้รู้สึกอะไร แต่สิ่งที่มันซ่อนอยู่ก็คือเต็มไปด้วยพลังงานของความเศร้าเสียใจแล้วก็ความกังวล ลึกๆแล้วเขาก็รู้สึกผิดต่อคุณเหมือนกันนะ ที่เขาทำกับคุณแบบนี้ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขามีความรู้สึกผิดซ่อนอยู่ นะคะ รู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ เจ็ดเหรียญ นัชชาขอขยายเจ็ดเหรียญสิ โอ้ บอกเลยนะคะ สิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะ เขาพยายามที่จะลืม พยายามที่จะ move on พยายามที่จะปลดปล่อยความรู้สึกของเขาให้มันหลุดพ้นจากความผิดที่เคยมีต่อคุณ แต่มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันตามหลอกหลอนเขา บอกเลยนะคะว่ามันติดแบบติดเป็นกรรมอ่ะนะ ถ้าเขามาทำให้คุณเสียใจมันติดเป็นกรรมหลอกหลอนเขา เมื่อเวลาที่เขาไปคุยกับคนอื่นนะคะ บางคนอ่ะก็ได้รับผลกรรมนั้น ก็โดนหลอก โดนทำให้เสียใจเหมือนคุณ หรือบางทีเขาไปคุยกับคนอื่นน่ะนะคะ เขาก็มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเยอะมาก แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ คนเหล่านั้นไม่สามารถที่จะทำให้เขา move on จากคุณได้จริงๆ หรือบางทีอ่ะตัวเลือกเหล่านั้นนะเขาก็ไม่เจอคนที่ดีพอเหมือนกับคุณ ไม่มีใครทดแทนคุณได้ บรรยากาศของไพ่นัชชาว่าเขารู้สึกผิดและเขาน่าจะกำลังได้รับผลกรรมอะจากสิ่งที่เขาทำไม่ดีต่อคุณนะ ใบต่อมา บอกเลยว่าตอนนี้เครียดมากนะคะ รู้สึกเครียด นะนัชชาขอขยายซิว่าความเครียดเกิดจากอะไรได้บ้าง เขายัง move on จากคุณไม่ได้ เขาโหยหาคุณมาก ไพ่ The Lover คือมาส่องแล้วอ่ะ เกิดความรู้สึกเสียดาย และยิ่งช่วงนี้เขารู้สึกว่าคุณเริ่มที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง เข้มแข็ง เริ่มที่จะมีตัวเลือก มีทางเลือกเข้ามา มันเลยทำให้เขารู้สึกเสียดาย แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือน เหมือนคุณเริ่มที่จะ ลืมเขาได้แล้ว อยู่ได้แล้วอะนะคะ แต่กลายเป็นว่าในฝั่งของเขาอะ เริ่มรู้สึกเสียดายคุณ ส่วนหนึ่งอะนะชาว่า เขาไปพยายามที่จะไปลองเปิดใจกับคนใหม่ๆ หรือมีคบคนคนใดคนหนึ่งอยู่ แต่คนเหล่านั้นนะไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกเขาได้เหมือนกับคุณเลยกลายเป็นว่าเขากลับมาโหยหาคุณน่ะนะ อ่ะ ณชาขอดูต่อสิว่า ในเมื่อเขารู้สึกโหยหาเราขนาดเนี้ย แล้วมันมีโอกาสไหมที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะ จะติดต่อกลับมาไหม สองถ้วยมีโอกาสค่ะ ภายในสองสัปดาห์หรือภายในสองเดือนนะคะ จะมีการติดต่อกลับมาจากคนรักเก่าคนนี้นะคะ คนคนนี้บอกเลยนะ เอาตรง ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกผิดต่อคุณ เขาสำนึกผิดแล้วจริงๆ ช่วงที่ห่างกันไปเขาได้ไปนิ่งคิดไปทบทวนนะคะ เกิดแสงสว่างแห่งปัญญา ทำให้เขารู้ดีแล้วว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรแย่ๆกับคุณ คุณดีกับเขานะ คุณเป็นคนที่มอบความรักที่จริงใจให้กับเขา คุณคือคนที่ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่ามันแตกต่างอะ เหมือนคุณอะเป็นคนที่ให้ความรักแล้วก็ความปรารถนาดีกับเขา แบบไม่ใช่ว่าปกติแล้วอะตัวเขาอะจะต้องไปทำให้คนนั้นคนนี้ แต่เป็นคุณอะที่เหมือนใช้ใจแลกใจอะทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความรักอย่างเท่าเทียม ไม่ใช่เขาหยุดจะต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว ไปคิดได้ ไปเจอแสงสว่างแห่งปัญญาในวันที่เสียคุณไปแล้วนะ แต่เขายังเชื่อนะว่าในความสัมพันธ์นี้มันยังมีหนทางอะที่จะกลับมาแก้ไขนะคะ เขาเชื่ออย่างนั้น แล้วเขาเชื่อว่าคุณเป็นคนดีอะให้อภัยเก่งอะไรประมาณนั้น โอ้ยบอกเลยว่าคนคนนี้ ในสมองของเขาอะหมกมุ่นนะ move on จากคุณไม่ได้ เขากำลังคิดหาคำพูด ประดิษฐ์คำพูด เออ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ จะพูดยังไงให้คุณใจอ่อนอ่ะ กล้าๆกลัวๆนะคะ อยากทักมามากแต่มีความลังเลสับสนนะคะ โอเค ขอดูซิ ขอสามใบ โอ้ มีคนรู้สึกผิดจริงๆ คือมันชัดมากอะค่ะ ไพ่ Justice ขยายมาที่ไพ่ เอ่อ The Hierophant อะ น่าจะว่าเขาได้รับผลกรรมอะที่เขาทำไว้กับคุณ มันทำให้เขารู้สึกผิดนะคะ และเขาอยากที่จะมาขอโทษนะ การกลับมาของเขาในเบื้องต้นเนี่ย อาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าจะกลับมาคบกันเป็นแฟนนะ อาจจะกลับมาขอโทษคุณก่อนนะ แล้วก็อยากที่จะให้คุณกับเขาสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกันได้ มีกันและกันในชีวิต แต่ณชาก็ยังมองว่าเขาก็น่าจะยังมีใครอยู่ ไม่ได้กลับมาแบบคลีนคลีนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนคนนี้เขามีเสน่ห์วาจาดี คำพูดคำจาดี เขาจะมีหลักการที่ดี เวลาที่เขามาพูดนะ เขาจะสามารถพูดโน้มน้าวให้คุณใจอ่อน ให้คุณคล้อยตามได้นะคะ คือออกแนวแบบเจ้าพ่อเหตุผล เจ้าพ่อหลักการนะ เจ้าพ่อโน้มน้าว เจ้าพ่อ เอ่อ เจ้าพ่อเจ้าแม่เหตุผลและหลักการนะคะ ในการโน้มน้าวและไกล่เกลี่ย พอไพ่ขึ้นมาทั้งชายและหญิงนะคะ หรือจะชายชายหญิงหญิงก็ได้นะคะ พอไพ่ขึ้นมา เอ่อ มีภาพบุคคลทุกเพศทุกวัยนะคะ ก็เขาก็จะมาพูดโน้มน้าวแหละ พูดทุกอย่างให้คุณใจอ่อน ให้คุณมองเห็นความดีงามของเขาในอดีต ให้คุณเชื่อเขา และณชาก็รู้สึกว่าลึกๆแล้วใจคุณน่ะก็ยังคงไม่ลืมเขา ก็ยังมีความรักความผูกพัน และด้วยดวงชะตาคุณกับเขามันก็ยังไม่หมดบุญกรรม มันยังมีเหตุที่จะต้องโยงแล้วก็วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ณชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ